หินอันเนี้ยคือหลักหินในวัฒนธรรมเขมรโบราณนะครับ หลักที่บอกว่านี่แหละคือทางเข้านะครับวัดฮินดูโบราณนะนี่เนี่ยเจอหลักหินอีกแล้วเนี่ยข้างหลังตัดตรงเป๊ะเลย อันนี้ที่ผมเดินทางอยู่นี่ก็คือถนนโบราณนะ เป็นแบบหลักหินรูปทรงธรรมชาติที่ ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ ผมมายืนเปรียบเทียบให้ดูนะ หินสามเหลี่ยมนะครับ ที่จะเจอ มักจะนะ ทุกๆปราสาทของอาณาจักรเขมรโบราณครับ แต่อันนี้ใหญ่มากอะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะในเขตฝั่งประเทศไทยนะ อันนี้ด้านหลังปราสาทไบแบกทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยที่สัญลักษณ์ที่คนโบราณทำไว้นะ ซึ่งตอนนั้นผมคิดว่าจะเป็นหินบอกทิศนะ ที่ผมสันนิษฐานนะที่ผมไปเจอตามสถานที่ต่างๆ ตามแนวเทือกเขาพนมดงรักครับไปจนถึงเมืองศรีจนาสานะที่พระนอนนะครับ ที่อำเภอสูงเนินนะครับ ก็มีนะ แต่อันนั้นเป็น ก้อนจะเป็นแผ่นบางแล้วก็เล็กเล็กกว่านี้นะ แต่อันนี้มันเป็นหินสามเหลี่ยมที่ใหญ่มากเลยอะ แต่ว่าอันนี้นะ มันเป็นไฮไลท์เลยนะของปราสาทอันนี้ที่เราเจอมาตั้งแต่ทางเข้า